ขันน็อต มีอยู่กันหลายชนิดเคยเห็นไหมรูปหน้าตาแบบนี้
เคยครับ
คุณพ่อนะครับเคยใช้ผู้ปกครองเคยใช้คุณแม่เคยใช้ นะครับ เรามาดู ไขควงที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะครับ ไขควงปากแตก กับ ปากแฉกไขควงปากแฉกกับไขควงปากแบนอันนี้ปากแบนนะลูกนะ อันนี้ปากแฉกมันจะเป็นแฉกแฉก นะครับ มาดูการดูแลรักษาไขควงเมื่อนักเรียนนำไขควงไปใช้แล้วนะครับการดูแลรักษาไขควงนะครับ เช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าแห้ง นะครับ เก็บเข้าชุดหรือเก็บให้เหมาะสมในกล่องเครื่องมือ นะครับ เช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าแห้ง เก็บเข้าชุดหรือเก็บให้เหมาะสมในกล่องเครื่องมือนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับนอกจากไขควงแล้ว อันที่สอง คีมทากันแดดเปล่าไม่ใช่นะครับ คีมเป็นเครื่องมือใช้สำหรับในการจับยึดตัดดัดงอ มักจะทำจากเหล็กดังนั้น การใช้คีมควรจะใช้ถูกกับชนิดของงานด้วย นะครับ เรามาดูคีมปากผสม นักเรียนอันนี้นะ คีมปากผสมก็คือ ใช้สำหรับงานตัดก็ได้จับก็ได้ยึดก็ได้ส่วนใหญ่จะใช้กับงานช่างไฟฟ้านะครับพอด้ามจับจะเป็นฉนวนป้องกันไฟฟ้าดูดเพราะว่ามันเป็นอะไรครับนักเรียนมันเป็นเหล็กใช่ไหมนะครับเหล็กมันก็เป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับก็เลยต้องมีปลอกฉนวนในการป้องกันไฟฟ้าดูดด้วยนะครับ คีมตัด ใช้สำหรับงานตัดหรือปอกสายไฟฟ้าชนิดต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งในนี้ใช้ อันอย่างเดียว นะ การดูแลรักษาคีม หลังจากใช้งานต้องทำความสะอาดและทาน้ำมันตรงจุดหมุนของคีม นะครับ 2. เก็บรักษาไว้ในกล่องเครื่องมือ นะครับอันนี้คือ คีมประเภทต่างๆที่นำให้ดู ดังนั้นวันนี้ครูยกตัวอย่างอุปกรณ์ไปกี่อย่างครับนักเรียน ยกไปกี่อย่างครับ
ครูคะขอโทษค่ะพอดีหนูเพิ่งมาค่ะ
สองอย่างนะลูกนะ คุณครูยกตัวอย่างไว้สองอย่างก็คือ อันดับแรกก็คืออะไรครับ
ครีมค่ะ
คีมอันที่สองคือ ไขควง
ไข
เดี๋ยวคนที่มาทีหลังนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในไลน์ห้องใหม่เนาะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะครับ เรามาดูงานที่จะทำในวันนี้ก็คือ หน้าสุดท้ายนะครับก็คือการ